สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อพวกเขาพบถ้ำที่เต็มไปด้วยขุมทรัพย์ โดยที่ไม่รู้เลยว่ามันมีอสูรกายยักษ์คลืบคลานอยู่ในมุมมืดกับ Gaten Ragnarok อสูรยักษ์วันดับโลก เรื่องราวจะสนุกตื่นเต้นและลุ้นระทึกขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับณพิพิธภัณฑ์ ทีมโบราณคดีเพิ่งค้นพบเรือโอซิเบิร์ก มันคือเรือของชาวไวกิ้ง เชื่อว่าเรือลำนี้คือเรือของราชินีเอลซา เพราะมีการค้นพบวัตถุล้ำค่า และมีอีกหลายชิ้นที่ยังไขปริศนาไม่ได้ หินจารึกก้อนนี้คือชิ้นสุดท้ายที่เพิ่งค้นพบ มีภาษารูนแกะสลักอยู่ทั่วทั้งก้อน ซิกเกอร์นำเข็มกลัดของราชินีเอลซาประกบลงบนหินจารึก เมื่อลองอ่านตัวอักษรที่อยู่ตรงเข็มกลัดทั้งสามด้าน ซิกเกอร์ก็พบว่าหินจารึกก้อนนี้คือแผนที่ จากจุดที่พบหินเดินทางต่อไปตามลูกศรบนหินประมาณสามวันก็จะพบทะเลสาบไร้ก้น อาจเป็นที่ซ่อนขุมทรัพย์ของชาวไวกิ้งก็เป็นได้ พวกซิกเกอร์พบหินก้อนนี้ที่ฟินมาร์กประเทศนอร์เวย์ พวกเขาจึงไม่รอช้าที่จะเดินทางกลับไปที่นั่น แต่ครั้งนี้ซิกเกอร์พาบลักกับเรนิวไปด้วย เพราะเขาสัญญากับลูกๆว่าจะพามาเที่ยว พวกซิกเกอร์เดินทางมาสมทบกับอลิซาเบธ เธอเป็นนักโบราณคดีในฟินมาร์ก ผมขอเรียกเธอสั้นๆว่าอลิสและไร คนขับรถที่ชำนาญพื้นที่ เมื่อเตรียมตัวกันพร้อม พวกเขาจึงออกเดินทางกันแล้ว ตำแหน่งที่พบหินจารึกต้องล่องเรือผ่านลำน้ำเข้าไปในป่าลึก สองข้างทางมีแต่ป่าดูเป็นธรรมชาติ เด็กๆจึงสนุกกันมาก พวกซิกเกอร์เดินทางมาสุดเขตชายแดนนอร์เวย์กับโซเวียต แถวนี้เคยมีฐานทัพ แต่ตอนนี้ถูกทิ้งร้าง ไม่มีใครมาแถวนี้กว่า ห้าสิบ ปีเห็นจะได้ ดูจากซากยานพาหนะและอุปกรณ์ต่างๆ เหมือนทั้งสองประเทศ ทิ้งฐานทัพแล้วหนีไปซะดื้อๆ พวกเขาหนีอะไรกันแน่ และในที่สุดพวกซิกเกอร์ก็เดินทางมาถึงทะเลสาบไร้ก้น ชาวไวกิ้งอาจจะเก็บขุมทรัพย์ไว้ที่เกาะใจกลางทะเลสาบก็เป็นได้ พวกเขาจึงต่อแพแล้วพายไปที่เกาะนั้น ทะเลสาบที่ลึกขนาดนี้ ผมอดคิดไม่ได้เลยว่าอาจจะมีบางอย่างแหวกว่ายอยู่ใต้น้ำ ในที่สุดพวกซิกเกอร์ก็พายมาถึงเกาะแล้ว พวกเขาแยกย้ายกันค้นหาโดยใช้เครื่องตรวจจับโลหะ แต่ก็พบเพียงปลอกกระสุนไม่พบสมบัติเลยสักชิ้น เรนิวเดินสำรวจไปทั่ว เธอสังเกตเห็นผิวน้ำกระเพื่อม มันไม่ใช่ปลาแน่ๆ อะไรก็ตามที่แหวกว่ายอยู่ในน้ำ มันจะต้องตัวใหญ่มากๆ อีกด้านหนึ่งซิกเกอร์กับบลาก็พบถ้ำสมบัติของชาวไวกิ้งอาจจะอยู่ในถ้ำก็ได้ ทุกคนจึงโรยตัวลงมาในถ้ำ และในที่สุดพวกเขาก็พบหมวกของนักรบไวกิ้ง มันชัดเจนแล้วว่าพวกเขามาถูกที่ โดยบลักที่เดินดูอะไรไปเรื่อย ก็พบวัตถุลึกลับ ลักษณะคล้ายไข่ลูกใหญ่ยักษ์อยู่ในน้ำ บลักจึงเก็บมันมาด้วย มันมีหลายลูก โดยไรเผลอไปเหยียบลูกหนึ่งจนแตกคารองเท้า พวกซิกเกอร์พบวัตถุโบราณมากมายในถ้ำของพวกนี้ประเมินค่าไม่ได้ หากนำไปขายคงรวยเละ ไรจึงกะที่จะยึดเอาวัตถุโบราณและทิ้งพวกซิกเกอร์ไว้ในถ้ำไรเป็นคนเดียวที่มีปืน ทุกคนจึงต้องยอมทำตามเขา ไรปีนออกจากถ้ำเขาตัดเชือกทิ้งและหอบเอาวัตถุโบราณหนีไปแล้ว ทุกคนจำได้ใช่ไหม ไรเหยียบโดนไข่ประหลาดตอนอยู่ในถ้ำและเศษไข่ยังติดอยู่ที่รองเท้า เศษไข่ลอยลงไปในน้ำ ทันใดนั้นไรรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างแหวกว่ายอยู่รอบๆ พลิบตาเดียวสิ่งมีชีวิตลึกลับ พุ่งจู่โจมแพแล้วลากตัวไรจมหายลงไปใต้น้ำ อีกด้านหนึ่งพวกซิกเกอร์ที่ติดอยู่ในถ้ำโชคดีมากที่อลิสเป็นนักปีนเขา เธอชำนาญมาก สามารถปีนมือเปล่าโดยไม่ต้องมี safety ในที่สุดอลิสก็ปีนขึ้นมาได้ แล้วโยนเชือกเพื่อพาทุกคนออกมาจากถ้ำ กว่าจะออกจากถ้ำได้ก็เย็นมากแล้ว อลิสบอกว่าเราควรตั้งแคมป์ที่นี่ แล้วค่อยต่อแพกันวันพรุ่งนี้ มีตู้คอนเทนเนอร์เก่าของทางกองทัพ น่าจะพอใช้นอนพักได้ ทุกคนจำได้ใช่ไหม ว่าบลัคเก็บไข่ประหลาดที่เจอในถ้ำใส่กระเป๋ามาด้วย และมันกำลังฟักเป็นตัวแล้ว เจ้าตัวที่ว่าเลื้อยไปมาอยู่ในคอนเทนเนอร์ โดยบลัคนำอาหารมาล่อ หน้าตามันดูคล้ายงูผสมจระเข้และมันดุมาก อลิสจึงจับมันยัดใส่กล่องไว้ อีกด้านหนึ่งอลันกับซิกเกอร์ก็ลงมาสำรวจในถ้ำอีกครั้ง พวกเขาเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็พบว่าในถ้ำเต็มไปด้วยโครงกระดูกมนุษย์ แถมยังพบเขี้ยวสัตว์ลึกลับที่มีขนาดใหญ่มาก เป็นเวลาเดียวกับที่พวกเขาได้ยินเสียงบางอย่างคำรามออกมาจากในมุมมืด พวกเขาจึงรีบหาที่ซ่อนยังเห็นไม่ชัดว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ แต่ที่รู้ๆมันตัวใหญ่มาก แบบนี้ไม่ดีแน่ ต้องรีบไปเตือนให้ทุกคนรู้ อีกด้านหนึ่งเจ้างูตัวเล็กที่อยู่ในกล่อง มันเกลี้ยวกล่อมและร้องดังมาก ตู้คอนเทนเนอร์ที่พวกอลิสนอนพัก มันมีรอกสลิงที่หย่อนลงไปในน้ำ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันใช้ทำอะไรกันแน่ แต่มีบางอย่างงับสลิงไว้ แล้วกระชากสลิงจนหมดรอก ตู้คอนเทนเนอร์กำลังถูกกระชากลงไปในน้ำ อลิสและเด็กๆติดอยู่ในตู้ แบบนี้ไม่ดีแน่ เป็นเวลาเดียวกับที่พวกซิกเกอร์มาถึง และช่วยทุกคนออกมาได้ อะไรก็ตามที่อยู่ในน้ำมันจะต้องมีขนาดที่ใหญ่ยักษ์จึงจะทำแบบนี้ได้ และการอยู่ใกล้ๆน้ำคงไม่ใช่ความคิดที่ดีแน่ พวกซิกเกอร์จึงวิ่งหนีเข้าไปในเกาะ แต่การจะออกไปจากเกาะยังไงก็ต้องข้ามน้ำ และทางเดียวที่จะออกไปจากเกาะโดยที่ไม่ต้องลงน้ำ คือใช้ปืนยิงตะขอที่พบในฐานทัพร้าง ยิงไปยังอีกฝั่งของแม่น้ำ มันได้ผล ในที่สุดตะขอก็ไปเกี่ยวกับต้นไม้มันแข็งแรงพอที่จะปีนข้ามไปได้แต่จะต้องไปทีละคนเท่านั้นอลันเป็นคนแรกเขาไปถึงอีกฝั่งโดยสวัสดิภาพโดยเรนิวกับบลักก็ข้ามไปได้อย่างปลอดภัยต่อไปเป็นตาของซิกเกอร์ในขณะที่กำลังข้ามเชือกดันไปติดอยู่ในรอกทำให้ซิกเกอร์ติดแงกอยู่กลางแม่น้ำแต่ขอกำลังจะหลุดแล้วอลิสจึงไม่มีทางเลือกเธอต้องไต่ไปช่วยซิกเกอร์ทันใดนั้นบางอย่างพุ่งตรงมาหาทั้งคู่ภายใต้ทะเลสาบสีดำที่มืดมิดงูตัวใหญ่ยักษ์ทะยานขึ้นมากัดกระชากจนทั้งคู่ตกลงไปในน้ำในขณะที่ทั้งคู่กำลังแย่อลันก็ยิงปืนใส่ตาเจ้างูยักษ์จนมันดำหายลงไปใต้น้ำซิกเกอร์กับอลิสจึงอาศัยจังหวะนี้ตะเกียกตะกายหนีขึ้นฝั่งมาได้และรีบออกห่างจากแม่น้ำเจ้างูยักษ์ยังคงไล่ตามไม่เลิกทุกคนวิ่งหนีมาหลบในบังเกอร์ดูเหมือนเจ้างูยักษ์จะพังเข้ามาไม่ได้แต่ประตูคงต้านได้อีกไม่นานนักทุกคนจะต้องรีบหาทางออกไปจากที่นี่ตอนศึกษาพวกไวกิ้งซิกเกอร์เคยพบบันทึกเกี่ยวกับอสูรกายยักษ์ที่มาจากต่างโลกไม่แน่เจ้างูยักษ์สายพันธุ์นี้อาจจะเป็นตัวเดียวกับที่มีการบันทึกไว้โดยในที่สุดพวกเขาก็พบทางออกไปจากบังเกอร์อลันปีนขึ้นไปเป็นคนแรกอลันบอกให้ซิกเกอร์รีบส่งกระเป๋ามาให้เขาเป็นเวลาเดียวกับที่ซิกเกอร์ได้ยินเสียงประหลาดดังออกมาจากกระเป๋าและนี่คือเหตุผลที่พวกเขาโดนเจ้างูยักษ์ตามล่านั่นก็เพราะอลันแอบเก็บลูกงูยักษ์มาด้วยอลันสั่งให้ซิกเกอร์ส่งกระเป๋ามาเดี๋ยวนี้แต่แล้วทันใดนั้นอลันก็โดนงูยักษ์กัดกระชากงูยักษ์เลื้อยเข้ามาในบังเกอร์ทุกคนต่างพากันวิ่งหนีกันไปคนละทิศเรนิวกับบลักแอบอยู่ในตู้ล็อกเกอร์ทั้งคู่จะต้องเงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะเจ้างูยักษ์เลื้อยอยู่ข้างนอกรออยู่นานมากจนคิดว่างูยักษ์น่าจะไปแล้วเรนิวกับบลักจึงออกมาจากล็อกเกอร์โดยที่ไม่รู้เลยว่างูยักษ์แอบซุ่มอยู่แถวนั้นมันพุ่งจู่โจมทั้งคู่อย่างบ้าคลั่งเรนิวกับบลักวิ่งหนีสุดชีวิตและในขณะที่ทั้งคู่กำลังแย่ซิกเกอร์ก็โผล่มาพร้อมกับลูกงูยักษ์ที่อลันจับมาก่อนหน้านี้ซิกเกอร์เองก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลไหมแต่คงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วเขาคืนลูกให้เจ้างูยักษ์เจ้างูยักษ์หยุดนิ่งราวกับว่ามันกำลังคิดว่าจะเอายังไงกับเหยื่อที่อยู่ตรงหน้าแต่ในที่สุดเจ้างูยักษ์ก็ไว้ชีวิตซิกเกอร์ก่อนจะเลื้อยจากไปแล้วกะจะมาหาสมบัติชาวไวกิ้งแต่กลับมาเจออสูรกายยักษ์จนเกือบเอาชีวิตไม่รอดอย่างดีที่รอดมาได้ต่อให้ในถ้ำมีสมบัติล้ำค่าแต่ต้องเผชิญกับอสูรกายใหญ่ยักษ์ขนาดนี้เป็นผมคงไม่เสี่ยงเข้าไปแน่ๆก็จบกันไปแล้วครับกับ gaten ragnarok อสูรยักษ์วันดับโลกเพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย